ครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมา ทำความรู้จักกับโปรแกรมในการออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ โปรแกรมที่ คุณครูจะใช้สอนกับนักเรียนนะครับ ชื่อว่าโปรแกรม Google SketchUp นะครับ สังเกตได้จากหน้าจอนะครับ จะมีลักษณะ คล้ายๆกับรูปบ้านนะครับ แล้วก็มีดินสอ เป็นแท่งๆอยู่ที่ไอคอนนะครับ นักเรียนสามารถดับเบิลคลิกเข้าไปได้จาก ไอคอนที่อยู่หน้าจอเลยนะครับ แต่ว่าถ้านักเรียนไม่เข้าบริเวณไอคอนหน้าจอนะครับ นักเรียนก็อาจจะเข้าได้ที่ ปุ่ม Start นะครับ ปุ่มวงกลมที่อยู่ด้านล่างของหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วคลิกเลือก On Program นะครับ เลื่อนหานะครับคำว่า สักครู่นะครับ เลื่อนหาคำว่า Google SketchUp แปด นะครับ ก็สามารถเข้าจากตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้เรามาลองเข้าดูนะครับว่าหน้า หน้าตาของโปรแกรมนั้นเป็นแบบไหนนะครับ ครูจะดับเบิลคลิกเข้าไปที่ไอคอน Google SketchUp แปด นะครับ เมื่อดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะเจอ หน้าต่าง pop-up ขึ้นมานะครับ ซึ่งมีลักษณะ ปุ่มที่อยู่ด้านหน้านะครับ สามปุ่มด้วยกันนะครับ ปุ่มแรกคือปุ่ม Add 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 License นะครับ ตัวแรกนะครับ ปุ่มที่สองคือปุ่ม ปุ่ม Choose นะครับ Choose Template นะครับ และปุ่มที่สามก็คือปุ่ม Start Using SketchUp นะครับ ส่วนปุ่มแรกนี่ครูจะขอผ่านไปเลยนะครับ เพราะปุ่มแรกจะเป็นปุ่มเกี่ยวกับการ ลงทะเบียนนะครับ การใช้งานโปรแกรมนะครับ ซึ่งครูได้ลงไปแล้วนะครับ ครูจะมาดูปุ่มที่สองนะครับ ปุ่ม Choose Template นะครับ เมื่อเราคลิกเข้าสู่ปุ่มนี้ปุ่มนี้แล้วนะครับ มันก็จะมี หน้าต่างให้เราเลือกนะครับ เป็นเทมเพลตของโปรแกรมนะครับ ว่าเราจะเลือกเทมเพลตไหน ซึ่งมีให้เลือกอยู่ หลายเทมเพลตด้วยกันนะครับ แต่ละเทมเพลตก็จะมีหน่วย สำหรับ ในการใช้สร้างชิ้นงานนะครับ อันนี้ครูขอเป็นเลือก เทมเพลต พื้นฐานนะครับก็คือ Simple Template นะครับ จะมีหน่วยบอกคือ Metric นะครับหรือ Meter นะครับ ก็คือ ตัวที่สองนะครับ ในการเลือกนะครับ ถ้าเราต้องการให้เปิดโปรแกรมขึ้นมาและเข้าสู่เทมเพลตนี้ทุกครั้งนะครับ ก็ให้นักเรียนมาเลือกที่คำว่า Always Show on Startup นะครับ เมื่อเราติ๊กถูกเข้าไป ทุกครั้งที่เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ก็จะเข้าสู่ Template Simple Template Matrix ทุกครั้งนะครับ เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วนะครับ เราก็มากดปุ่ม Start Using SketchUp นะครับ อันนี้ครูคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าจอหลักของโปรแกรม Google SketchUp Pro นะครับ ซึ่งลักษณะก็จะคล้ายๆกับโปรแกรมอื่นๆโดยทั่วไปนะครับ ก็คือจะมีแถบ menu bar นะครับ อยู่ด้านบนสุดนะครับ แถบถัดมาก็เป็นแถบ Toolbar นะครับ ในแถบ menu bar นะครับ ก็มีคำสั่งพื้นฐานทั่วๆไปเหมือนกับโปรแกรมที่เราใช้งานอยู่นะครับ เช่นโปรแกรม Word PowerPoint Excel นะครับ ก็จะมีคำสั่งไฟล์ Edit นะครับ View Camera Draw Tools Windows และ Help นะครับ คราวนี้ในส่วนของแถบเครื่องมือนะครับ ก็คือเครื่องมือพื้นฐานชุดแรกที่ครูจะอธิบายนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เครื่องมือพื้นฐานนะครับ เครื่องมือ Standard นะครับ Standard ก็จะมีคำสั่งโดยทั่วไปเป็นคำสั่งพื้นฐานที่เราใช้อยู่เป็นประจำนะครับ ก็จะมีคำสั่ง new นะครับ open save ตัวนี้ก็เป็น cut นะครับ copy paste erase undo redo print นะครับ ตัวนี้ซึ่งในการใช้คำสั่งเหล่านี้ก็นักเรียนน่าจะคุ้นเคยนะครับ ในโปรแกรม Word หรือโปรแกรม Excel โดยทั่วไปนะครับ ก็ผมก็จะขอผ่านในส่วนของเครื่องมือคำสั่งพื้นฐานไปนะครับ ในตัวคำสั่งพื้นฐานพวกนี้เราสามารถเรียกเข้ามาใช้ได้ โดยไปที่แถบเมนูนะครับคำสั่ง View นะครับ เรามาเลือกตัวแรกนะครับคำว่า Toolbar นะครับ สังเกตว่าจะมีเครื่องหมายถูกติ๊กถูกอยู่หน้าคำสั่งที่เราเปิดใช้งานอยู่นะครับ ถ้าเราติ๊กเครื่องหมายถูกออกคำสั่งต่างๆก็จะหายไปนะครับ ที่อยู่หน้าจอนะครับ เดี๋ยวครูจะลองติ๊กเครื่องหมายถูกออกให้หมดนะครับ Shadow นะครับ Standard View นะครับ สังเกตว่าเมื่อเราเอาเครื่องหมายถูกออกคำสั่งที่อยู่หน้าจอนั้นจะหายไปหมดเลยนะครับ เมื่อเราต้องการเรียกกลับคืนมาเราก็ไปที่คำสั่ง View นะครับ Toolbar เดี๋ยวครูจะเลือกตัวแรกก่อนนะครับ เป็นคำสั่งที่ใช้บ่อยนะครับ ก็คือ Getting Started นะครับ แล้วก็ Blank Tool Set นะครับ ตัวนี้ที่เราใช้กันบ่อยนะครับ ส่วนคำสั่งเสริมเพิ่มเติมก็อย่างเช่น Shadow นะครับ เงานะครับ เพิ่มเงา Standard พื้นฐานนะครับ View นะครับ หรือถ้านักเรียนจะเลือกมากกว่านี้ก็ได้เช่นกันนะ บางคนอาจจะเลือกคำสั่ง สไตล์เพิ่มขึ้นมาก็ได้เหมือนกันนะครับ ในที่นี้ครูขอเลือกแค่ คำสั่งหลักๆนะครับ คำสั่งหลักๆก็คือ หก คำสั่งนะครับ